ว่าเราก็เบิ่งในฐานะเราแหละเนาะ
โดยเรายังทุกข์
เว้าแล้วก็คือทางเอื้อยนี่มีคนอยากได้อยากหยังเลาอยู่นะ แต่ว่าเลาแบบ
เรายังบ่เปิดใจเนาะ
อืม
บ่บ่อยากรับแม่นบ่
โดย
หั้นนะว่าแล้ว
ยังบ่อยากรับเพราะว่า เอื้อยเพิ่นคิดใส่ฐานะลาว่แล้วก็
แม น
คิดสถานะ
เรือนชานที่เลาเป็นอยู่เนาะ
อื
โดย
ม
โอ้ย้านแบบเพิ่นรับสภาพเราบ่ได้บ่
โดย
เออโดยโดย
ยังคิดแบบอันยังแบบน้อยใจอยู่นะ อดีตผ่านมาเนาะ
โดย
ย้านคือเก่าหั้นล่ะ
โดยโดย
ย้านคือคือเก่าแน่แล้วก็
บ่แล้วก็ยัง บ่ยัง
ดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนวนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสนวนมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสนวนก็เดินทางมาหาเอื้อยอ่าเอื้อยหลายเนาะโดยตอนนี้ก็เพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ระบัดหยังเนาะนี่อ๋อเจ้าผู้เก็บไม้เก็บตอกอืม <laughs> หามไปไสน้อบาดนี้น้อโอ้ เก็บท่อนไม้ท่อนตอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรือนซานลานเป็ดของเพิ่นเนาะอืมปวกขึ้นเนาะเก็บเมียนเก็บของอ้าวลูกชายคือไห้แท้น่ะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
โดย สบายดี
โดยอืมเก็บไม้เก็บตอกบาดนี้ให้มันเป็นแน่เนาะ
โดย
อืม
มันบ่มีเวลา
มันเป็นไม้เศษเก่าเหรอ
โดย
อืมเก็บไว้มันหลอกจูไฟเนาะทางลูกสาวก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำพวก <laughs> อ่ะขนมเอ้ยขนมต้มมะพร้าวบักละ
ขอบใจเด้อ
อืมโดย
เด้อ
โดย
โดยอ่ะสำบายดีเด้อเอื้อย
สบายดี
โดยเนาะมาหาเอื้อยเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
โดย
มื้อนี้เอ้ยลายบ่ได้ไปบ่ซะมื้อนี้
มื้อนี้น่ะบ่ได้ไป มื้อนี้วันศุกร์แล้วหยุดมื้อนี้นะ
อืม หยุดเนาะ
โดย
ถ้าสิมาหาเพิ่นก็ต้องมาวันศุกร์เนาะ จั่งสิพบเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ถือว่ามื้อวันศุกร์นี่หยุดคุมื้อบ่เอื้อย
โดย โดย
อืมอือ
ถ้าวันธรรมดานี่เฮามาก็แม่นบ่เจอเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นบ่เจอ
บ่ได้เจอ โดย
โดย
ข้อยแต่เก่าข้อยก็ไปหาเอื้อยเพิ่นทางพู้นเดะ
โดย
ไปหาอยู่
อยู่ทางบ้าน
บ้านแก้งเฮ็ดบ่
แม่นเนาะ เอื้อยเนาะ
โดย
อ่า อยู่ร้านเพิ่นเลย
โดยไปหาเพิ่นอยู่ร้านเสริมสวยเลย
แม่น <chuckles>
โดย
โดยอันบ่อนอยู่บ่อนเซานี่เป็นเดินเป็นเรือนเจ้าเองบ่เอ่ย
บ่ เป็นเดินเพิ่น
อืมเดินเพิ่นเองบ่
อือ แบบว่าหาเราขออยู่นำเพิ่นหั้น
โอ้โดยโดยแต่จากเมื่อกี้นี่คือว่ามีอ่าข่าวดีบ่
แม่นคือ
โดย
เอ
ข่าวดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อข่าวดีหยังเด้เอื้อยเล่าให้ฟังหน่อยกว่าอยากจักเด้
ข่าวดีทาง เอฟ ซี เขา อั่น บ่าวเวียด บ่าว อั่น ต้า
โอ
แล
้
บัดนี้แหละบ่าวเวียดละเพิ่นละมาส่งข่าวดีให้
โดย
เพราะว่าว่าให้ถามเบิ่งดินอันนี้เนาะ
โดย
บัดนี้ถามเจ้าของดินแล้วเพิ่นละอยากได้เจ็ดหมื่น บัดนี้เราขอนำเพิ่นให้เพิ่นหลุดเพิ่นลุยให้ไปไหว้ไปวอนเพิ่นให้เพิ่นหลุดให้
แล้วบัดนี้
โดย
ล่ะ
เท่าไรแล้วบัดนี้
บัดนี้ละเพิ่นละหลุดให้นั้นห้าหมื่นห้า
โอ้ พอซื้ออยู่ได้เนาะ
โดย
ห้าหมื่นห้านี่อ่าจักเม็ดแหละ
ห้าหมื่นห้า
ซาวคูณสามสิบห้า
สาวคูณสามสิบห้าเมตร
โดย
โอ้กว้างเติ้บกว้างเติบเนาะ
โอ ก็ถือว่ากว้างเติบเนาะถือว่าพออยู่
โดย
อืม แม่นแม่น
โดยหากแต่ตอนนี้งบพอแล้วบ่
ยังบ่พอ ไอ้ทางบ่าวเวียดเพิ่นมา อั่น บอกข่าวดีมื้อนี้แหละ
โอ้
อ่า ก็ได้สามหมื่นเพิ่นเว้าอะ
โอ้ เพิ่นบอกแล้ว แต่เงินบ่ได้มอบไว้กับเอื้อยบ่
โดย บ่
อืม ยังอยู่เนาะ
ได้สามหมื่นบาทเนาะ
โดย เงินยังบ่พอ
ตอนนี้ยังขาดเท่าไหร่เอ่ย
ยังสองหมื่น สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ยังเหลือสองหมื่นห้าเนาะ
แม่น
โดย
โดยก็ถือว่ายังขาดหลายเติบเนาะเอ่ยเนาะ
โดย
<laughs> ค่ะ
สองหมื่นห้า มันก็ได้สามหมื่นเต็ม
โดย
โดยอันสามหมื่นนี่ก็คือเพิ่นยังบ่ทันได้มอบเป็นทางการติบ่
ยัง
ยังเนาะ
ยังบ่ทันได้มอบ เพราะว่าคันเพิ่นสิมอบก็บ่รับหั้นนะ
โอ้ ย้านเว้าบ่ได้เดะ เราก็ทางทางนี้แบบลงจกใช้ก่อนเนาะ
ลงจกใช้ก่อน
แม่น
บัดนี้ก็
โดย
เราไปเฮ็ดงมมาเฮ็ดงาน บัดลางมื้อเราผัดย่างไป บัดนี้ปะไว้อยู่เรือนเราก็บ่กล้าปะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเราก็ย้านตกหล่นเนาะย้าน
โดย
แม่น
ตกมันหล่นมันเหี่ยนะว่าซั่นซะ
ก็ดีแล้วไว้นำสายบุญแหน่ดีกว่า
โดย โดย
โดย
อืม พบมื้อใดค่อยมาซื้อเนาะ
โดย
อืมแล้วมื้อนี้น่ะเพิ่นมาแทกมาหยังให้เบิ่งซื่อบ่
อา
โดย
โอ้ใช้สะเดินเจ้าบ่เจ้าสิซื้อ
อันนี้แหละ
บ่นั่งนี้
เดิน โดย
โอ้
เดินตัวนี้
โดยโดยอันที่บ่อนอยู่นี่ก็เป็นเรือนเจ้านี่เนาะ
เรือนอันนี้ก็บ่แม่นเรือนเราดอก แต่ว่าเรือนน้องสาว
โอ้เรือนน้องสาว
อ๋อ
โดย
ใช่ค่ะน้องเจ้าน่ะ
เพิ่นอยู่พู้น เรือนเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นได้เรือนใหม่แล้วเพิ่นละเอาเรือนหลังนี้ให้อยู่บัดนี้
อืมอืมอืม โอ้เพิ่นปลูกใหม่แล้วอันนี้เรือนหลังเก่าเพิ่น
โดย
โอ้เพิ่นบ่ได้หลังใหม่แล้วเพิ่นเอาหลังเก่าให้เจ้าอยู่ซะก่อน
โดย
อืมอืม
และเอื้อย เอื้อยอาศัยอยู่จักคนนี่
รวมทั้งลูกทั้งหลานก็ห้าคน
อ๋อ
รวมเบิดห้าคนเนาะ
โดย
โดยโดยมีคนอยู่กันห้าคนที่แบบกินข้าวกินน้ำได้ซะเอื้อย
กินข้าวกินน้ำก็ ลางมื้อใดเราไปเวียกเราก็บ่ได้ค่อยกินนำเขา มีแต่เขาหากินเองเขา
กินอยู่ร้านเนาะ
โดย เรากิน
โดย
อืม
อยู่ร้าน
แต่ทางครอบครัวเจ้านี่มีอยู่มีกินอยู่บ่
ก็ซุมื้อนี้ก็มีอยู่มีกินอยู่ เพราะว่าทางทีมงานเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ว่าอาจ
โอ
ก็อาจก็สิ้บ่เพียงพอปานใดเนาะ
โดย
ก็บ่เพียงพอปานใด หากกินแบบ
โดย แต่ก็พออยู่ได้เนาะ
พอได้กิน โดย พอได้กินพออยู่ได้
โดยโดยอืมโดยก็ดีใจนำเนาะที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวเอื้อยเนาะ
โดย
โดย
ก็ยังดีเดะเนาะ ได้ อ่า ครึ่งกว่าๆได้
โดย
<laughs> ยัง ยังปลาย ๆ บาดนี้
อันนี้ก็รอลุ้นรอชมเบิ่งเนาะว่าสิมีทางผู้หลักผู้ใหญ่คนใดยื่นมือเข้ามาช่วยซื้อที่ให้เอื้อยเพิ่นส่วนที่เหลือบัดนี้เนาะ
แม่น แม่น
โดย
โดยก็รอฟังเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย
ๆถ้าว่าสองหมื่นห้านี่ก็ ถ้าว่าจักสี่ห้าคนนี่ ผู้ละห้าพันนี่ก็ได้อยู่เดะเนาะ
โดย
แม่นผู้ละห้าพันหรือว่าพันสองพันเราก็บ่ว่านะ
อืม แม่นๆ
ขอแต่ว่าช่วยเข้ามาเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืม
โดยโดย
ถ้าว่าซื้อนี่ต้อง อ่า เขียนใบสัญญาอิหยังก็เรียบร้อยแม่นบ่
โดย
อืม ต้องเอิ้นนายบ้านมาอีกแม่นบ่
โดย
โอ้ เออ ๆ
มันก็ต้องขึ้นกับนายบ้านแหละเนาะ
โดย
นายบ้านยืนยันเขียนหลักฐานแม่นคักแน่แม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้าอ่า
จั่ง ขายได้
ผู้ที่เพิ่นมานี่ เพิ่นอยู่สวรรค์บ่เจ้าเว้า
โดย
เอ้า เพิ่นมาแต่สวรรค์พู้น
เพิ่นนั่น มื้อนี้ล่ะเพิ่นละออกมาอยู่ประมาณ หาเลาะเบิ่งสวนเพิ่น
โอ้ ผู้หญิงหั้นใด
โดย เพราะว่าเพิ่นมาหาเลาะสวนเลาะอันนั้นค่ะ
อืม
เพิ่นบ่อึดที่เพิ่นเนาะ
เอ้า ผู้ใดน้อร้องอยู่เทิงพู้บาดนี้
อืมไปห้องเชิงน่ะ
<laughs>
มีคนน้อยบ่อยู่เทิง
หลาน
ฮะ
เรือนค่ะ
หลานชาย
โอ้หลานชายบ่
เอ้า
โดย
ผู้ใดล่ะบัดนี้
โดย
บักผู้น้อยน้อย
เอ้า ขังไว้บ่น่ะ
บ่ มันขึ้นไป
โอ๊ยๆๆๆ
อ้าย
ได้ค่ะ
ตกแท้ๆแล้วบัดนี้
ตกได้ลูก
พู้ ๆ
แตงเอ้ย
เอาเอาเอาซะย้าน
คนน้อยยืนเอาไว้
ย้านตกนะ
มาลูกมา
เอาอุ้มเอาอุ้มเอา
แม่นไปแล้วบ่กี้นี่
มาไว้
โอ้แม่ไปแล้วบ่
มานะแมวแมว
แม่น
หิมะลูกหิมะ
แมวแมว มาไว้ลูกมา
อ่าจ้ะ
มา มานะแม่พี่พี่ลงมานะแม่พี่อะไรขนมพี่
<laughs> แม่ก็สร้าง แม่เพิ่นสร้างปะไว้แท้
นี่นี่นี่ขนม
หิมะลูก
หลานผู้ใดแหละบัดนี้
ขึ้นเอาไปเอ้ยขึ้นเอาเทิงไป
โอ๊ยเนาะ
เอาหลานน้อยเทิงเฮือนแม่พี่น้องเอ้ย
เออขนม
<laughs>
จั่งซี้แหละเนาะ
หลานผู้ใดอีกซะเอื้อยนี่
ลูกน้องสาว
อ๋อ
ลูกของน้องสาว
โดย
แม่เพิ่นไปไสแล้วบัดนี้
มานั่งพิดหน้ามาพี่เอ้ย
ข้าหนึ่งเข้านี่
ปิดหน้าไป
พี่โดย
หน้าหากล้องอา
ข้าหนึ่งเข้าเลยนะบ่เห็นลูกมาเลย
อ่า
อ้าว คาหวดข้าวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาด
เบิ่งแม่เอาให้
บอกหัวเข่ายังบ่ทันสุกบ่
ให้เอื้อยไปช่วยก็ได้
บ่ว่าเพิ่นแม่มันนี่นะ
โอ
โอ้แม่น้องเพิ่นนี่บ่
้
โดย
หวดข้าวเอื้อยก็อาย
โดย
แล้วเพิ่นเพิ่นไปทางใดล่ะแม่เพิ่น
กุ้มๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องข้างล่างพู้นน่ะเนาะ
แม่เพิ่นราคาหนึ่งเขาแล้วบ่เห็นมันมาน่ะ
อ๋อ เพิ่นมาเองเนาะ
เออ
มาเอง
โดย
นึกว่าลูก อั่น ของลูกสาวบ่แม่นเนาะ
บ่
อืม
ลูกน้องสาว
<laughs> โอ้เพิ่นบ่ได้นำซื่อ
เพิ่นร้องแอ้แอ้อยู่เนาะ
เคยมา
เทิงเรือนพู้น
อืมโดยโดย
เพิ่นมาหาไผบ่เห็นเนาะ
<laughs>
เอิ้นหาอีไหม
โอ้
บ่เห็นแล้วก็เอิ้นละไหมไหม
โดย
<laughs>
ว่าคนเคยดิ้นกันเนาะ
โดย
<laughs>
ก็
อืม
แม่นไปหั้นไปนี่บ่สุบ่ไปแล้วก็มาปะไว้
โอ้
อืม
โดยโดย
กินลูกนี่ นี่ๆ
อืมแล้วบัดนี้เราสิขออนุญาตถามเนาะอันที่ว่าญาติพี่น้องเอื้อยมีกันกี่คนเอื้อย
ญาติพี่น้องเราก็ น้องเราก็มีห้าคน
อืมมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีครอบครัว แล้วยังก็น้องสาวหล้ายังบ่มีครอบครัว
น้องสลายังบ่มีครอบครัว
เอ้าผู้ใดแล้วบัดนี้
โดย
อีกคนใดเอื้อย
เรือนหลังใด
ผู้อั่น มูลเรือนอยู่
โอ้ เรือนหลังนั้น
โดย
ยับลงไปทางลุ่มพู้นเนาะโดยน้องสลายังมีครอบครัวส่วนที่เหลือมีเบิดแล้วเนาะ
มีเบิดแล้ว
โดยออกเรือนออกชานเบิดแล้ว
โดย
แต่ทางเอื้อยเด้ซะผู้เอื้อยผู้ที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
ยังบ่มีอันนี้ก็ดาย
ยังบ่มี
ยังโสดจริงๆ
ยังโสดบ่
สาวไลเอ้ย ยังโสด
โดย
เออโดยยังยังบ่เคยมีบ่หรือว่าเป็นแม่ฮ้าง
ยังโสด
เป็นแม่ร้าง
เป็นแม่ฮ้าง
โดย
อ๋อโดยเคยมีแล้ว
เคยมี
ตั้งแต่เป็นแม่ฮ้าง
โดย
โดยเป็นแม่ฮ้างมาได้จักปีแล้วเอื้อย
ได้สองปี
สองปีแล้ว
โดย
โอ้ยังบ่มีใหม่อยู่
ยัง
ยังบ่อยากได้หรือว่า
เป็น <laughs>
ยังบ่อยากได้
ยังบ่อยากได้
อ๋อ
ยังบ่อยากได้
เนาะ
แต่ว่า
อ๋อโดยโดย
คุย ถ้ามีคนเข้ามาคุยนี่ก็สิอันนั้นอยู่บ่
มันมีคนเข้ามาแอ่นมาลมก็ลมอยู่ แบบเป็นหมู่เป็นคู่เป็นพี่เป็นน้องลมได้อยู่
อ๋อ โดย
โอ้ลมแบบนี้ไปก่อนเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าการที่เรายังบ่พร้อมเพรียงนี่ก็เพราะว่าเราก็เบิ่งในฐานะเรานี่แหละเนาะ
โดยเรายังทุกข์
เว้าแล้วก็คือทางเอื้อยนี่มีคนอยากได้อยากหยังเลาอยู่นะ แต่ว่าเลาแบบ
เรายังบ่เปิดใจเนาะ
บ่บ่อยากรับแม่นบ่
อืม
โดย
หั้นนะว่าแล้ว
ยังบ่อยากรับเพราะว่า เอื้อยเพิ่นคิดใส่ฐานะลาวแล้วก็
แม่น
คิดสถานะ
เรือนชานที่เลาเป็นอยู่เนาะ
อื
โดย
ม
โอ้ย้านแบบเพิ่นรับสภาพเราบ่ได้บ่
โดย
เออโดยโดย
ยังคิดแบบ อั่น ยังแบบน้อยใจอยู่นะ อดีตผ่านมาเนาะ
โดย
ย้านคือเก่าหั้นล่ะ
โดยโดย
ย้านคือคือเก่าแม่ก็ปานนี้
บ่แล้วก็ยัง บ่ยังบ่พร้อมที่อยากจะมีครอบครัวเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นน่ะยังคิดเรื่องเก่าเรื่องหลังอยู่เนาะ
โดย
โดย
แต่ถ้าคุยโอ้ลมได้เนาะ เป็น
โอ้ลมกันได้แบบเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นหมู่เป็นคู่หั้นได้
อ้ายน้องเอื้อยเนาะ โดย
แต่ว่าลมฝ่ายมีครอบครัวแล้วบ่ บ่พร้อม
อ๋อ
ถ้าสิให้ลมเป็นครอบครัวนี่ก็ยังบ่พร้อมเนาะ
บ่พร้อม
โดยเพราะว่าทางเรือนเราก็บ่มีแน่เนาะ
โดย
ทุกข์ยากปากหมองเนาะ
เราก็ โดยเรายังบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย
เรือนชานบ้านช่องเราก็ยังบ่มีหั้นน่ะ
โดย
แม่นอิหยังเราก็บ่มีบัดนี้
อืม
เราก็เลยยังบ่ฟ้าวคิดเนาะ
โดย
อ่า สมมุติเดะซะ เอื้อยเนาะ ถามเนาะ สมมุติว่าเพิ่นมีพร้อมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ เพิ่นพร้อมดูแลเราเดะซะ สิคิดจั่งใด
อันนี้เราก็เบิ่งไปก่อน อันนี้ก็เนาะ
โอ
เพราะว่าคันมันมีพร้อมก็มีพร้อมกับทางเพิ่น
้ต้องเบิ่งไปก่อน
บัดนี้ทางเราบ่มีพร้อมบัดนี้
ว่าทางเราบ่มีพร้อมก็ย้าน
เอ้า
โดยบัดนี้
เพิ่น
<laughs>
บัดลางเทื่อ
มาอยู่นำแล้วย้านเพิ่นติเพิ่นว่าหั้นน่ะเนาะ
โดย มาอยู่นำเพราะว่า
โอ้ย
เอ้อ อิหยังเจ้าก็บ่มี หยังเจ้าก็บ่มี อันนี้ก็ของข้อย อันนี้ก็ของข้อย ปะหั้นซั้งนี้ก็ ก็บ่ได้อีกคือเก่าข้อยหั้นน่ะ
อ๋อโดยโดยก็เลยอยู่คงโสดไปก่อนเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืมต้องคิดทบทวนเบิ่งก่อน
โดยอยู่คงโสดไปก่อน
เอ้า
เอ้า แล้วเป็นหยังอีกล่ะบัดนี้
คิดทบทวนเบิ่งก่อนเนาะ
หลานน้อยนี่นะ
โดย
อืมโดยโดย ว่าคือว่าแหละทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีแน่เนาะทางครอบครัวก็คือเห็นแหละเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้เอื้อยกุ้มกินอยู่บ่
แต่ทางทีมงานบ่ทันได้เข้ามา เราก็ซื้อ
อืม
ซื้อกินขอกิน
ซื้อกิน
โดย
โดย
ซื้อกินขอกิน เก็บผักหักหน่อไม้ เลาะขอ
บ่แล้วก็หาหน่อไม้หน่อมันมาขายพอได้ซื้อ
พู้ไปนั่งกินอยู่พู้ไป
อ้าวงัวควายมาแต่ไสเด้บาดนี้เนาะข้างดังเจ้าพู้นล่ะเอ้ย
ไล่งัวนะลูก
กะลงกะรวยกะลงกะรวยมาเลยไล่ๆๆๆ
ไล่ไป
อืมคือว่าได้ยินข่าวดีก็คือว่าดีใจเด้อเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ดินรอนตอนหญ้าก็สิเป็นของเราบาดนี้
โดย
อืมตะกี้นั่นหลายคนเข้ามาก็สะม้อยแม่นบ่
โดย
อืมถือว่าบุญยังบ่ฮอดเนาะ
โดย
บัดนี้บุญมาฮอดแล้วบาดนี้
โดย
หดข้าวหดน้ำเด้อเอ้ยไปช่วยก่อนก็ได้เด้ออย่าว่าไผไหม้หม้อใด
ยังบ่ทันได้ บ่ บ่ทันได้พอสวาย
ฮะ
ยังบ่ทันได้พอสวาย
โอ้ให้มันกุ้มก่อนบ่
โดย
ลูกสาวไปไสเบิดเลย
ก็เข้าห้องน้ำแล้ว
เข้าห้องน้ำ
โดย
อืมโดยโดยคือว่าแปลนเบิดบัดนี้เนาะมาเก็บมาเมี้ยนบัดนี้
โดย
พื้นน่ะอาจสิเอามาเข้าไว้ในเอ้ยจะได้จุสำบาย
โดย
แต่ก็นี่มาไว้มุมตัวนี้
เอาไว้ เดี๋ยวสิพรแล้วสิเอาไม้มากาดแล้วสิเก็บพื้นเขา
อ๋อโดยอืมโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงัวก็ได้เออคือว่าไปหาหน่อไม้ดอกได้นี่คือหยุดแล้วบ่เอื้อย
เฮ้ยเฮ้ย ก็ยังบ่ได้หยุด
ไปคือเก่า
แต่ โดย
โอ้โดยโดยยังไปคือเก่าเนาะ
โดย
อืมมาแต่ไสเด้น่ะสบายดีเด้อล่ะเด้อมาให้ใช้เจ้าน่ะ
สบายดีมาแต่ลูกนอน
โอ้มาแต่เอาลูกนอนคือมาเอานอนอยู่นี้
มันบ่มีอู้แล้วมันบ่นอน
โอ้อู่หยังน่ะอู่ไม้คืออู่ผ้า
อู้ผ้าอู้เป
โอ้
อู้
เออๆๆๆๆ
อืม
ไปอยู่นำหลาน
อืม
เพิ่นไปซะอีกแล้วบัดนี้
อืม ไปแล้ว
วิ่งไปแล้ว
ไปเวียกแล้ว
อืมบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นก็ได้
บ่บ่ได้อยู่
เต้นเลาะเต้นล่อง
เช้านี้ละแม่ว่าอันนั้นมื้ออันนี้ละแม่นั่นพักงานละแม่ละว่าสิไปขุดจิหล่อ
โอ้
เพิ่นก็ตื่นมาก็ถิ้มลูกให้แม่แล้วก็พากันไปแล้วกับน้องมัน
จักโตต่อพันจิโลน่ะ
ซาเห็นหมู่ขายนั่นร้อยโตต่อหกสิบพัน
โอ้ร้อยตัวต่อหกสิบพันมันถึก
โดย
มันถึกจักโตบัดนี้เนาะไผแหละอยู่เทิงเรือนบัด
ลูกชายหล่า
อืมอ้าวอีบักหล้าคือที่เฮ็ดแบบนั้นน่ะลูก
กินอิ่มเลยนะ มาเมียแล้ว
กินบ่อะน่ะเพิ่นบ่อยากอื
อิ่มแล้ว
มอิ่มแล้วเนาะ
โดย เมี้ยนไว้กินหลายมื้อ บ่แม่นสิได้กินก็มื้อเดียวเนาะ
อืม ส่วนหลายข้าวน้ำซ้ำปลาก็มีสายบุญได้มาให้เนาะเอื้อย
โดย
อืม
สายบุญแล้วก็ ไผเนาะ
เสียงหยังน้อหลังตุ้มตุ้ม
รถติ๋มรถเต็ง
อืม คือหลังแรงแท้ อยู่ทางนี่บ่
โอ้ โดย
โอ้ ระเบิดแรงอะลี
โดย นี่ไงบ่าวลาวพาเพลินเพิ่นก็เอามาให้
มื้อใดมื้อวานนี้บ่
เมื่อวานมื้อซืนนั้นเบาะได้ยินลูกเว้านะ
โอ้ สอบหนึ่ง
โดย
อืม
บัดนี้ก็ อั่น ทางบ่าว บ่าว บ่าวแสนเบาะ
โอ้ บ่แสนมาให้อีก
เอามาให้อีกสอบหนึ่ง
นั่นสองสอบแล้วเนาะ
โดย
กุ้มเฮิงเติบอยู่ติเอื้อยสอบสองสอบ
ได้ อั่น คันสองสอบหั้นก็ได้อยู่สามเดือน
อ๋อ โดยโดยโดยก็ดีแหล้วเนาะ
โดย
ก็ได้เราสองสามเดือนเราก็สิได้ย่นเวลาเวลาเราไปอีก
โดย
เออ โดยโดยโดย อ่ะ จั่งใดก็ดีใจนำเอื้อยเอ้ย ดีมกดีใจนำเนาะ ที่ดอนตอนหญ้าก็สิเป็นของเราแบบถาวรแล้วบัดนี้
โดย โดย
โดยมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยชูเข้ามา
โดย
จั่งใดก็ทางน้องก็กลับก่อนเด้อเด้อ ไข่ค่ำน้องแลงเนี่ยเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ผ่านมาทางนี้ก็มาเยี่ยมมายามคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดย อ่ะ สบายดีเอื้อย
โดย สบายดี
โดยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็มาเยี่ยมมายามทางเอื้อยหลายเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีทางเพิ่นก็เนาะ อ่า คือว่าทาง อ่า สะพานสายบุญนี่ล่ะเนาะ เพิ่นก็ได้มาแจ้งข่าวดีเรื่องดินรอนตอนหญ้า อ่า มีผู้ช่วยเข้ามาแล้ว สามหมื่น บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังเหลืออยู่ สองหมื่น กว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่พอเนาะ งบยังบ่พอ สองหมื่นห้าพัน บาทพ่อแม่พี่น้องเนาะ รวมทั้งเบิดก็ ห้าหมื่นห้าพัน เพิ่นว่าเนาะ ดินตอนที่เพิ่นอยู่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ดีมกดีใจนำเอื้อยเพิ่นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเราก็ได้แต่มาดิ้นหรือว่ามาโอ้มาลมผ่านมาทางนี้ก็เลยมาแวะทางเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนก็คลายคำลงแดงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้อง โดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี